แสบร้อนกลางหน้าอกนะฮะคือมันจะแสบมากจนกระทั่งแบบนอนไม่ได้จริงๆนะครับต้องลุกมานั่งหลับแทนทั้งคืนนะครับคือกรดเนี่ยมันจะออกมาทำลายพวกหลอดอาหารนะครับจนกระทั่งเป็นแผลเกิดการอักเสบใครเป็นเนี่ยจะทราบนะครับว่ามันทรมานเหลือหลายเหลือหลายจริงๆนะคุณผู้ชมครับ ก็จริงๆต้องบอกแบบนี้ครับว่าอาการหลักนะครับที่จะทำให้คนเนี่ยเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันทรมานจนกระทั่งทนไม่ไหวนะครับนั่นก็คือการแสบร้อนกลางหน้าอกนะฮะคือมันจะแสบมากจนกระทั่งแบบนอนไม่ได้จริงๆนะครับคือเรียกว่านอนอยู่เนี่ย ตื่นเลยนะฮะเรียกว่านอนราบไม่ได้กันเลยทีเดียวต้องลุกมานั่งหลับแทนทั้งคืนนะครับนอนตะแคงขวาก็ไม่ได้คุณหมอแกบอกแบบนี้บอกว่าถ้าเกิดว่านอนตะแคงขวานะมันจะมีช่องเนี่ยนะฮะให้น้ำย่อยเนี่ยมันไหลออกมาแล้วมันจะย้อนกลับขึ้นมามันยิ่งแสบหนักมากนะฮะคือมันแสบข้างในเนี่ยคือกรดเนี่ยมันจะออกมาทำลายพวกหลอดอาหารนะครับจนกระทั่งเป็นแผลเกิดการอักเสบใครเป็นเนี่ยจะทราบนะครับว่ามันทรมานเหลือหลายเหลือหลายจริงๆนะคุณผู้ชมครับคือต้องบอกแบบนี้มันเป็นโรคที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใครเลยจริงๆ ใครที่กำลังมีอาการแบบนี้นะครับต้องรีบจัดการด่วนด้วยตัวนี้ นี่ URD นี่นะครับช่วยลดอาการแสบร้อนกลางหน้าอกนะครับที่มาพร้อมกับกรดไหลย้อนได้เพราะจะไปช่วยเคลือบดูแลและก็ช่วยซ่อมแซมจุดที่เป็นแผลในทางเดินอาหารที่สำคัญเนี่ยนะฮะยังเป็นพรีไบโอติกช่วยดูแลลำไส้ใหญ่ด้วยดีมากๆนะฮะคือต้องบอกแบบนี้ตอนนี้เนี่ยนะครับก็จะกินช่วงที่มีอาการหรือว่ารู้ตัวเพราะว่าตอนนี้ผมก็ดีขึ้นแล้วนะครับคืออาการที่มันจะมาเนี่ยบางทีเราจะรู้เลยว่ามันจะเริ่มแสบนะฮะก็จะกินก่อนเลยนะครับคือเรียกว่ากินดักเอาไว้นะครับอาการเริ่มมาก็กินทันทีได้เลยนะครับตอนที่พี่เป็นหนักๆเนี่ยก็จะกินประมาณสักเกือบเดือนนึงเนี่ยติดต่อกันเลยทุกวันเพื่อความชัวร์นะเพราะว่าถ้ามันยังมีจี๊ดๆมันก็เอาละมาแล้วนะฮะเอาละมันกังวลทันทีมันจะแพนิคอ่ะคือนอนไม่ได้นะครับคือวันต่อมามันจะรวนไปหมดเลยชีวิตนะครับทั้งเรื่องงานเรื่องการใช้ชีวิตที่สำคัญอยากแนะนำนะฮะอยากให้กินคู่กับ GRD Plus ด้วยนะครับเพราะว่าทานคู่เนี่ยมันก็จะจำง่ายหน่อยนะครับคือมีลมมีแก๊สแสบร้อนท้องแสบร้อนกลางหน้าอกหรือเป็นกรดไหลย้อนนะครับก็ต้อง Hashi GRD Plus บวกกับ URD นะครับคืออยากให้เพิ่มความแข็งแรงของลำไส้ไปด้วยนะครับเพื่อระบบขับถ่ายที่ดีก็เน้นอีกตัวหนึ่งกันละกันก็คือ PRD นะครับกินเพิ่มจุลินทรีย์ที่ดีก่อนนอนทุกคืนนะฮะคือต้องบอกแบบนี้นะครับล่าสุดนะครับ URD ตัวนี้เนี่ยเขาพัฒนาสูตรเพิ่มสารสกัดซีบัคชอนนะครับคือเรียกว่าดีกว่าสูตรเก่าถามว่าดีกว่ายังไงบอกได้เลยครับว่ามันจะมีเชื้อตัวหนึ่งชื่อว่า H. pylori ไอ้ตัวนี้เนี่ยนะฮะมันเป็นต้นเหตุนะครับที่ทำให้เรานั้นเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารได้เพราะฉะนั้นเจ้า URD ตัวนี้สูตรใหม่ตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะช่วยจัดการเรื่องของเชื้อแบคทีเรีย H. pylori นะครับแล้วสารสกัดทุกตัวเนี่ยมีงานวิจัยนะครับในมนุษย์ที่รองรับเรียบร้อยแล้วด้วยต้องบอกแบบนี้ครับว่า URD ตัวใหม่เนี่ยมันช่วยสมานแผลนะครับฟื้นฟูแผลที่อักเสบระคายเคืองกระเพาะอาหารเคลือบกระเพาะอาหารลดแสบร้อนตั้งแต่ลำคอหลอดอาหารกระเพาะอาหารเรียกว่าทั้งระบบทางเดินอาหารเลยแค่นี้ก็ได้สุขภาพที่ปลอดโรคปลอดภัยแบบผมนะครับหนุ่มกรรชัยต้องหาชิเท่านั้นครับ